มีชื่อในบัญชีก็เหมือนบัญชีเลือกตั้งนี่แหละนะครับเหมือนบัญชีการเลือกตั้ง นะครับ ลักษณะคล้ายกัน วิธีการดำเนินการก็เหมือนกันหมดนะครับแต่เวลาไปใช้สิทธิ์ ไม่ได้เลือกบุคคล นะครับเพียงแต่ไปให้ความเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบกับร่างรัฐธรรมนูญที่คณะกรรมาธิการร่างขึ้นมานะครับ ส่วนจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบไม่ใช่หน้าที่ของเรา ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะต้องไปชี้นำหรือไปบอก นะครับ เรามีหน้าที่ไปเคาะประตูบ้าน ไปเปิดประตูรั้ว ไปเปิดประตูบ้าน นะครับ ให้ผู้มีสิทธิ์ออกเสียง ที่มีอายุ18 ปีขึ้นไปและมีชื่อในบัญชี ไป ใช้สิทธิ์ไปออกเสียงเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบในร่างรัฐธรรมนูญที่หน่วย นะครับที่หน่วยลง ที่หน่วยเลือกตั้งเดิมเนี่ยหน่วยเลือกตั้งเดิมเนี่ยนะครับที่เคยเลือกตรงไหนก็ตรงนั้นแหละ นะครับตรงไหนเราเลือกตั้งสส เลือกตั้งอะไรก็แล้วแต่เราเคยใช้สถานที่ตรงไหนก็ส่วนใหญ่จะอยู่ตรงนั้น นะครับ ในวันที่ 7 สิงหา ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึงเวลา 16 นาฬิกา นะครับ ให้เวลาเพิ่มอีก 1 ชั่วโมงเมื่อก่อนนี้ตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาส่วนใหญ่การเลือกตั้ง แต่กฎหมายใหม่นี้ให้ นะครับ ให้ขยับเวลาไป1 ชั่วโมงเพื่อการอำนวยความสะดวก นะครับของพี่น้องประชาชน คือหน้าที่ของครูขอมีเท่านี้ นะครับไปอธิบายไปบอกขั้นตอน ว่าทำอย่างไรคุณถึงจะมีชื่อมีสิทธิ์ ไปออกเสียง บางคนอยู่ต่างจังหวัดจะทำอย่างไร จะไปใช้สิทธิ์นอกเขตไหมนอกเขตจังหวัดหรือเปล่าหรือจะกลับมาอยู่ที่บ้านมาใช้สิทธิ์ที่บ้านอะไรทำนองนี้ เดี๋ยวคณะวิทยากรครูขอไข่ ซึ่งประกอบด้วย หัวหน้าส่วนราชการและปลัดอำเภอเนี่ยนะครับจะแค่มาอธิบายบอกกล่าวกับพวกเรา ครับนี่คือหน้าที่ของท่าน หน้าที่ของท่าน และ ท่านจะต้อง ปฏิบัติ ไม่ให้ผิดเงื่อนไขในกฎหมาย นะครับ เกี่ยวเรื่องการลงประชามติครั้งนี้ด้วย นะครับ เพราะว่าการลงประชามติครั้งนี้ นะครับท่านคงทราบแล้วว่ามีกฎหมายคุ้มครอง ในการที่จะแสดงความคิดเห็น ว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยในร่างรัฐธรรมนูญ ไม่ให้มีการวิพากษ์วิจารณ์ ทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย นะครับห้ามวิพากษ์วิจารณ์ ให้ทุกคนไปอ่านรับรู้อยู่แต่ตนเอง นะครับ พูดคุยได้แต่อย่าเสียงดัง พูดคุยกันได้แต่อย่าเสียงดัง พูดคุยในวงข้าวกับลูกกับเมียได้ที่บ้านกับสามีได้ที่บ้านแต่ห้ามไปโฆษณาอยู่ศาลากลางบ้าน เข้าใจไหม คุยอยู่ในมุ้งได้ ใน ที่กินข้าวที่บ้านได้แต่ห้ามไปโฆษณาอยู่ศาลากลางบ้าน ผิดกฎหมาย นะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยไม่รู้ นะครับ เพราะนั้นก็ ต้องระมัดระวัง นะครับ อันนั้นไม่ใช่หน้าที่ของเรา นะครับหน้าที่ของเราผมบอกไปแล้วว่า ไปอธิบายกระบวนการวิธีการ ทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชนมีสิทธิ์ ที่จะไปลงประชามติ นะครับนี่คือวิธีการและที่สำคัญคือไปเชิญชวนเปิดประตูบ้าน นะครับ เปิดประตูรั้ว เปิดประตูล็อกให้ลงมาใช้สิทธิ์ ลงประชามติเนี่ยคือหน้าที่ของเรา นะครับหน้าที่ของเรามีเท่านี้ เดี๋ยวเขาจะมอบค่าตอบแทนให้ท่านด้วยหลังจากฝึกอบรมแล้วห้ามหนีกลับก่อนนะครับ หนีกลับก่อนไม่ได้นะ เดี๋ยววันนี้จะเลี้ยงเบรกกินข้าวกลางวันกินข้าวกลางวันเลี้ยง นะครับ เสร็จภารกิจแล้วอะไรแล้วทางวิทยากร ครู ข.ทั้งหมดเนี่ยก็คงไม่